ครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมารับเครื่องตัว iPhone 15 Pro Max นะครับผมสี Natural Titanium ครับหรือว่าสีไทเทเนียมธรรมชาติครับที่พีสั่งจองไว้ครับ คือวางขายอย่างเป็นทางการคือวันที่ 22 กันยายนนี้คือวันนี้นะครับที่พีมารับเครื่องก็รู้สึกตื่นเต้นครับกับสีใหม่แล้วก็พีสั่งซื้อคือรุ่น1เทราไบต์นะครับผมในการสั่งซื้อนะเป็นสีใหม่เดี๋ยวพี่ขอรับเครื่องเลยนะครับ ผมมารับเครื่องที่ศูนย์เทเลวิทนะครับผมนี่เลยนี่ครับเดี๋ยวผมเดินไปดูเลยนะครับ นี่ครับผมก็ถึงแล้วนะครับผมในการรับเครื่องกับ iPhone 15 Pro Max นะครับสี Natural Titanium นะครับนี่ อันนี้ภายนอกกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบภายนอกกล่องเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับเหมือนกับ iPhone 14 Pro Max ทุกประการครับแค่ด้านหน้าก็เป็น wallpaper แบบใหม่เฉยๆครับส่วนด้านหลังก็เหมือนเดิมครับใช้ตัวโมเดลของตัว ZP เหมือนเดิมนะครับก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ iPhone 14 Pro Max ขึ้นไปครับที่ไม่ใช้โมเดลเป็นของ TS แล้วนะครับนี่ ครับมาดู นี่สีคือพีสั่งจอง 2 เครื่องครับรุ่นนี้คือ1เทราไบต์นะครับอันนี้คือ256นะครับ นี่ ไปดูครับ ใกล้ๆ แล้วก็พีก็เตรียมอุปกรณ์นะผมมาใส่ด้วยก็คือเป็นเคสของ UAG ครับผมสั่งมาจาก VGAT นะครับผมนี่เลย ราคาตัวนี้ผม 3,490 บาทนะผมกับเคสตัวนี้แล้วก็พีก็สั่งซื้อตัวฟิล์มครอบเลนส์นะผมของ GZ มาด้วยกับตัวครอบเลนส์แล้วก็ฟิล์มกระจกผม สามารถสั่งซื้อที่ Shopee ครับผมของ GZ เลยการแกะกล่องกับสี Natural Titanium เลยนะครับนี่ผมรับเครื่องแล้วนะครับก็คือจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ครับ โอ้รู้สึกตื่นเต้นนะครับผม จริงๆมันก็กล่องก็เหมือนเดิมครับไม่ได้แตกต่างกับตัว iPhone 14 Pro Max เลยครับนี่อันนี้ครับผมภายนอกกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ให้ดู นะครับ เป็นสีใหม่นะครับผมของ iPhone นะครับเดี๋ยวพี่ขอแกะเลยนะครับมันจะมีการแกะอีกวิธีแบบนี้หรือว่าจะลอกแบบนี้ก็ได้ผมง่ายๆครับลอกแบบนี้เลยครับผม นี่ครับลอกแบบนี้เลยปึ๊บ เรียบร้อยครับในการแกะ นี่โอ้ สีใหม่ครับ มันเป็นเหมือนสีไทเทเนียมมากเลยครับผม คือรู้สึกว่าน้ำหนักครับมันจะเบากว่าตัว iPhone 14 Pro Max ที่พีใช้มากครับเดี๋ยวจะให้ดูครับว่า 14 Pro Max มันเป็นแบบไหน นี่ครับคือน้ำหนักอะเปรียบเทียบเลยว่าตัวนี้เบาขึ้นมากเลยครับ สวยมากครับบอกเลย สวยจริง สวยจริงครับมันเป็นเหมือนอารมณ์สีเหล็กครับ <laughs> สีเหล็กเห็นสังเกตเหล็กไหมครับก็คือสีนั่นแหละ ดูครับให้ดูบริเวณด้านข้าง นี่เลยครับ คือสัมผัสแรก feeling คือมันเบาอะมันเบาขึ้นครับ นะครับ อันนี้ปุ่มใหม่นะครับ ก็คือเป็นปุ่มแบบ button นะผมนี่เลย มันไม่ใช้แบบปุ่มเดิมเหมือน iPhone 14 Pro Max ที่เป็นแบบสวิตช์แล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เราก็ลองเช็คดูครับว่า body มันมีรอยมีอะไรไหม ก็ลองตรวจเช็คดูครับผม นี่ให้ดู บริเวณนี่ครับพอร์ตที่เราจำเป็นที่สุดครับ คือพอร์ตตัวนี้ครับ ที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่หลายสิบปีแล้วครับ ก็คือพอร์ต Type C ครับ ถ้าเป็นตัว iPhone 15 Pro ขึ้นไปครับ จะใช้พอร์ตที่เป็น USB Type C 3.0 นะครับ ถ้าเป็น iPhone 15 ธรรมดาจะใช้พอร์ต USB Type C 2.0 ซึ่งความเร็วครับ แตกต่างกันมากครับ ของ iPhone 15 ธรรมดานี้แค่ 480 เมกในการอ่านเขียนข้อมูล ตัวนี้ 10 จิกะบิตนะผมในการอ่านเขียนข้อมูล ซึ่งใครทำงานด้านกราฟิกตัดต่อตัวนี้ ถือว่าจบมากครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน SSD ได้ด้วยนะครับผมสำหรับพอร์ต Type C ตัวนี้ ซึ่งหลายคนรอคอยมากครับ จะให้ดูผมบริเวณ เราให้ดูครับผมว่าเวลาเช็คเครื่องเราเช็คอะไร เช็คพวกฝุ่นในกล้องเนี่ยผมมันมีไหมแล้วก็เช็คดู แต่ตัว body เครื่องคือมันจับแล้ว feeling มันดีมากอ่ะเฮ้ย feeling มันดีจริงอ่ะ นี่ครับ สวย อันนี้ปุ่มเห็นไหมครับ ปุ่มแบบกดแล้วนะ เป็น button นะครับผม ตัวนี้ลำโพงก็เหมือนเดิมครับ 1 ตัว 2 ตัวบริเวณด้านหน้านะครับผม นี่เลย สวยจริงครับ เดี๋ยวพี่ขอแกะหน้าจอเลยนะครับ ผมเพื่อทำการเช็คเลยนะครับ หยุดไหมหยุดไปก่อนสำหรับอุปกรณ์ครับที่แถมมากับกล่องของ iPhone 15 Pro Max ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับ iPhone 14 Pro Max เลย แต่แถมสายชาร์จแบบใหม่นะครับ เป็นแบบผ้าครับ คล้ายๆของ ipadpro เลยนี่ครับ เป็นแบบ Type C to Type C ครับ เป็นแบบผ้าแบบนี้นะ นี่เพราะฉะนั้นผมก็เหมือนเดิมเลย มีเข็มจิ้มซิม แล้วก็ไม่มีอะไรครับในกล่อง หัวชาร์จต้องไปซื้อเพิ่มเองนะครับ ตามสไตล์ของ Apple เนาะตั้งแต่ iPhone 11 12 13 14 มาแล้วครับ ไม่มีหัวชาร์จ มีแค่สายชาร์จที่เป็นแบบใหม่ Type C อันนี้ไม่ใช่ Thunderbolt นะครับ เป็น Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับ ในการอ่านข้อมูลได้แค่สูงสุดคือ 480 เมกเท่านั้นนะครับ แนะนำว่าให้ไปซื้อสายชาร์จที่มันเป็น 3.0 มานะครับ หลังจากเราเช็คบริเวณด้านนอกนะครับผมเราต้องแกะดูหน้าจอว่าหน้าจอมีจุด bright มีฝุ่นในจอไหมแล้วก็เช็คดีๆนะครับ ดูครับปึ๊บครับให้เช็คดูว่าหน้าจอมีอะไรไหมเปิดเครื่องดูก่อนเลยครับ ปุ่ม button กับปุ่มอันนี้มันใกล้เคียงกันมากครับ บางทีก็หลงเนาะ Apple ขึ้นแล้วครับผม ให้ดูผมในการเปรียบเทียบสีแล้วกัน อันนี้สีใหม่ของ iPhone 14 Pro Max กับสีใหม่ของ iPhone 15 Pro Max ครับ ให้ดูใกล้เคียง คือเอาตรงนะ
สีนั้นก็สวย
สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยมากๆของมัน แต่สีนี้ก็สวยนะครับ นี่เลย รู้สึกว่าน้ำหนักมันเบาขึ้นอ่ะ ให้ดูครับพอ Type C นะครับขึ้นแล้วครับผม ตัวนี้ใช้ iOS เวอร์ชัน17 นะครับตั้งแต่เปิดเครื่องเลย ครับเราก็เช็คครับตัวหน้าจอเลยว่าหน้าจอมันเป็นไงบ้างเช็คได้ ครับ เราสามารถถ่ายโอนข้อมูลเครื่องเก่าไปยังเครื่องใหม่ได้ครับแต่พีก็ขอกด next ไปเลยครับ สวยดี ปึ๊บ connect ไปเลยครับ เราก็เชื่อมต่อผ่าน หลังจากที่พี set up แล้วผมเห็นไหมครับว่ามันจะมีการฟังก์ชันของปุ่มตัว action ออกมาแล้วผมให้เราเลย ตรงนี้เราก็กดถัดไปได้เลยครับ เพราะปกติเราก็ตั้งค่าเป็น action ในการปิดเปิดการสั่นอยู่แล้วเนาะปิดเปิดเสียงเนาะดำเนินการต่อ นี่ครับในการจับก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเราถือก็ มันก็คล้ายๆกับตัวเดิมครับแต่มันเป็นสีใหม่แล้วก็วัสดุใหม่เฉยๆครับไม่ได้แตกต่างกับตัวเดิมมากมายครับแต่รู้สึกว่าน้ำหนักมันเบาขึ้นจริง แล้วก็พอร์ตที่ใฝ่ฝันมากเหมือนเดิมครับคือพอร์ต Type C อยาก present มาก <laughs> เพราะว่ามันเป็นพอร์ตที่ตัวใหม่ออกมานะครับมาดูว่าหน้าจอครับ ให้เราเช็คเครื่องเลยนะครับผมว่าตัวไมค์มีอะไรบ้างแล้วก็เช็คดูว่าตัวกล้องมันเป็นไงบ้างกับตัวนี้เนาะแล้วก็เช็คดีครับ ดำเนินการต่อนะครับมันมีการซูมมาผม 5 เท่าด้วยนะ ฟังก์ชันใหม่ครับซูม 5 เท่าครับ ซูมได้ไกลขึ้นครับแล้วก็ ultra wide แล้วก็เลนส์ 1x นะครับ มันจะมีแบบซูมที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับผมก็คือตั้งแต่ iPhone 15 Pro Max เท่านั้นนะผมที่มีซูม 5x นะ iPhone 15 Pro ธรรมดาไม่มีซูม 5x นะครับอย่า 3x ดูมาดูกล้องหน้าผม อันนี้กล้องหน้านะครับ นี่เหมือนเดิมครับสีสันเหมือนเดิมเลยสำหรับกล้องหน้าเลนส์หลักถ่ายได้สูงสุดคือ 40 พิกเซลนะครับเลนส์หลักนะตัวนี้ถือว่าโอเคครับสำหรับตัวนี้ของพีนะครับเดี๋ยวพี่ขอเช็คบริเวณหน้าจอก่อนว่าหน้าจอมีจุดมีอะไรไหมนี่ครับ นี่เราเช็คก่อนนะว่ามีจุดมีอะไรไหม ถือว่าปกติดีครับ เช็ค Wi-Fi ด้วยนะ Wi-Fi รับได้ไหมแล้วก็ใส่ซิมดูครับว่าใส่ซิมแล้วมันเป็นไงบ้างนะครับผมในการใช้งานแล้วพี่ก็ติดฟิล์มใส่เคสให้มันเรียบร้อยเนาะ นี่ครับลองเช็คเสียงดูนะครับว่าเช็คเสียงเป็นไงบ้างเข้า YouTube ได้ครับผมเข้า YouTube เลยเพราะว่าเราเชื่อมต่อเน็ตแล้วเนาะ นี่ครับ นี่เช็คว่าเวลาฟังเพลงมันเสียงมันเป็นไงบ้างแล้วก็เช็คดูนะครับ ครับเช็คก่อน นะครับลองเช็คเสียงดูครับว่าเสียงมันเป็นไงบ้าง คือการทัชก็โอเคครับของสไตล์ Apple เนาะ ครับลำโพงก็อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับผมแล้วก็เช็คดูว่าลำโพงมันเสียงออกฟังชัดไหม นี่ครับเช็คเสียงดู ตรงนี้ครับผมลำโพงแล้วก็ตรงด้านบน นี่อันนี้คือเสียงปกติดีครับลำโพง2ตัวทำงานปกติแล้วก็เรามาเช็คไมค์ครับที่บันทึกเสียงนะครับว่าตัวไมโครโฟนมันเข้าไหมแล้วก็เช็คดูนะครับ นี่ 1 2 3 4 5 6แต่ว่าเสียงเข้าปกตินะครับดู
1 2 3 4 5 6
นี่อันนี้คือเสียงไมค์ปกติ
1 2 3 4 5 6
แต่ว่าทุกอย่างของเครื่องครับก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากครับเช็คพวกจอแล้วก็ลำโพงแล้วก็ไมค์แล้วก็ body ของเครื่องมีรอยบุบรอยอะไรไหมแล้วก็เช็คตามนั้นครับในการใช้งานเนาะส่วนตัวในการมารับเครื่องวันนี้ก็รู้สึกว่าสี Natural Titanium รู้สึกว่ามันเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวมากครับสีสันโคตรสวยอะเอาตรงนะไม่อยากอวยเลยคือสีมันสวยจริงครับ สวยแบบ หรูหรามากอะ สวยอะถ้าเทียบกับตัว iPhone 14 Pro Max ก็จะแบบนี้นะครับให้ดูนี่ มันก็สวยเหมือนกันครับแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะสีม่วงก็สวยนะครับเอาตรงนะวัสดุที่มันแบบขอบมันจะแบบสว่างแบบขัดเงานะถ้ามาดูในไทเทเนียมครับมันจะไม่ได้ขัดเงามากจนเกินไปนะครับมันจะเป็นสีเหมือนใช้แบบการเทคโนโลยีของ Apple นะที่บอกว่าการใช้วัสดุเป็นไทเทเนียมแบบใหม่ที่ขัดเงาขัดเกลาของมันนะครับออกมาได้อย่างลงตัวมากนี่ให้ดูอีกข้างพอร์ต นี่พอร์ต ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสิ่งใหม่ได้มาก็คือตัวนี้แล้วก็ปุ่ม button action นะผม สวัสดีครับพีเพขอจบคลิปแล้วก็ขอบคุณนะครับ AIS ที่ให้ผมมารับของเลยวันนี้และสถานที่ในการถ่ายนะครับอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์กับพีแต่พีมาถ่ายเฉยๆนะครับผมก็ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะมีคลิปในการบันทึกวิดีโอในการทดสอบต่างๆกับเจ้าเครื่องนี้แน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปเดี๋ยวพี่จะทำการรีวิวให้ดูนะครับเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ